สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับ เอฟ ซี ขึ้นมาปลูกยางเนาะ อยู่ที่ไร่ภูกระปาดนะครับ เอฟ ซี ของไร่มัน ไร่สวนสวนยางพาราของช่างพงเนาะนี่ครับ ปลูกวันนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ใกล้ ปลูกได้ร้อยกว่าต้นเนาะนู่นจากต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เอฟ ซี โอ้ก็ บริเวณนี้ครับ เอฟ ซี ยังไม่ปลูกเนาะ ตรงไปปลูกตรง มันเป็นจ้ายบ้านผมเรียกว่าเป็นจ้ายเป็นเปิ้นเป็นอะไรนะครับ เอฟ ซี มันเป็นเนินเนาะมัน เป็นจ้ายนะครับ เอฟ ซี บ้านผมเรียกว่าเป็นจ้ายเป็นเปิ้น เพราะว่ามันเดินขึ้น มันชันเนาะก็เรียกว่า ไม่รู้ว่าเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เนาะก็ นี่ครับ แต่ตรงนี้นี่ยังไม่ปลูกนะครับ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้ปลูกกับ ตรงนี้เนาะลงไปใส่ต้นไม้ใหญ่เนาะ ก็ ลงไปใส่โน่นแหละครับพี่ซี ปลูกได้ ร้อยกว่าต้นเนาะ ไม่รู้ช่างพงกลับหรือยังเนาะ สงสัยยังเนาะ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงรถไถนะครับพี่ซี อยู่ด้านล่างนี่ครับช่างพง มองลงไปเนาะก็ โอ้ นี่ แถวนี้ ปลูกไปบริเวณนี้นะครับพี่ซีโน่นเลาะลงไปเนาะ ลงไปถึงนี่เลย ถึงนี่นะครับพี่ซี โอ้ ช่างพงก็ยังไม่กลับเนาะ นี่ช่างพงก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับพี่ซีโอ้ย ปลูกได้แล้วนะครับพี่ซีร้อยกว่าต้น เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ขึ้นมานะครับพี่ซีไม่ได้ขึ้นมาปลูกเนาะ ก็ขึ้น ไปดูสวนยางพารา วันนี้ก็ ปลูก เสร็จแล้วเนาะ ทานข้าวเสร็จก็ออกมาปลูกเลยนะครับพี่ซี บริเวณนี้นี่ไงเสียงรถไถช่างพงเนาะออกไปแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วเนาะ นี่ครับ ปลูกยางพารานี่ ไม่ต้อง ถ้าจะใช้เครื่องขุดเนาะ มันขุดไม่ได้นะครับพี่ซีมันเป็นหิน มันเป็นหินนะครับมันเจาะไม่ได้ ก็เลยเอา เสียมเล็กๆเนาะ เสียมน้อยครับพี่ซี เสียมที่เขาใช้ไปหาหน่อไม้ มาขุดเอาละครับ ไปถึงโน่นเนาะลงไปโน่นไปโน่นนะครับพี่ซี ร้อยกว่าต้น ร้อยสิบสามต้นนะครับพี่ซี เห็นนะครับนี่ ช่างพงก็อยู่แต่อยู่ด้านล่างโน่นนะครับพี่ซี ก็จะกลับก่อนเนาะ ผมก็แล้วค่อยกลับถ่ายคลิปก่อนนะครับพี่ซี เห็นไหมครับนี่ โอ้ นี่ สวนยาง มีแต่สวนยางเนาะ โน่นจะเป็นไร่ มันสำปะหลังเนาะสวนยางพาราเยอะแล้วครับพี่ซี เริ่มเขียวแล้ว เริ่มใบ ใบยางก็เริ่มแก่แล้วนะครับพี่ซี เริ่มเพราะว่า ฝนตกมาใส่เนาะเขาก็ มันมีน้ำก็เขาก็มาใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ ถอด ออกยอดเนาะเขียวไปนะครับพี่ซี ถอดยอดแล้ว นี่ครับทางลงเนาะ ทางกลับบ้านนะครับพี่ซีลงไปตรงนี้เนาะโน่น เสียงรถไถช่างพงลงไปโน่นแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขึ้นมาจอดอยู่ตรงเถียงนะครับนี่ จอด ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ ก็ ต้องใช้ ถ้าขี่ขึ้นมานี่ก็ถ้าไม่รู้จัก ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับพี่ซีวันนั้นน้องไอเดียขับขึ้นมา ใส่เกียร์สองขึ้นมาเลยนะครับพี่ซีนี่ บริเวณทางเนาะขึ้นไปนี่นะครับพี่ซี น้องไอเดียจากโน้นแล้วครับพี่ซีจากตรงที่ เป็นที่ราบเนาะ ใส่ขี่มอไซค์ขึ้นมาเอากับข้าวขึ้นมาส่งเนาะ เอากับข้าวขึ้นมาส่งให้พวกผม ก็เอา ขี่มอไซค์ขึ้นนี่ขี่เกียร์สองโอ้โหสุดยอด อ่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยัง ขึ้นได้นะครับพี่ซีเพราะว่า ขึ้นแล้วก็มันจะอยู่ตรงที่ มันเสมอกันเนาะที่ดินมันเสมอกันแล้วก็ ขึ้น เนินนิดนึง ถ้าเดินขึ้นนี่หอบนะครับพี่ซี เมื่อวานนี้ผมขึ้นไล่เนาะผมจอดรถไว้ตรงโน้นนะสวนยางเนาะ ทางขึ้นภูหลวงนะครับพี่ซีคงเคยเห็นแล้วเนาะ ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้ว โหยเดินขึ้นกว่าจะถึงไร่นะครับพี่ซี หอบเลยนะครับ ก็ขึ้นไปถึงเนาะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปถึงก็ นั่งพักก่อนนะครับพี่ซีไม่งั้นไม่ได้ อ่านี่ครับ มันเหนื่อยเนาะ วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับพี่ซี เมื่อวานนี้ว่าจะพักผ่อนเนาะ ก็ไม่ได้พักนะครับพี่ซี ก็ขึ้นไป ทางยาก สวนยางพาราเนาะยางที่ปลูกใหม่ที่ไร่ภูหลวง นู่นครับทางโน้นเนาะทางภูหลวงทางนี้นะครับพี่ซี ถ้ามองไปจากตรงนี้นี่จะเห็นนะครับ จะเห็นไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือน อยู่ด้านบนเนาะ โอ้ นี่ครับฝนปล่อยๆลงมาอยู่นะครับพี่ซีฝน ร้อนอบอ้าวเนาะครึ้มอยู่ครับแต่ร้อน ฝนก็เหมือนจะตกไม่ตกนะครับพี่ซี ถ้าตกมานี่ ต้นยางช่างพงเนาะที่ปลูกเสร็จนี่โอ้สงสัยจะโหขึ้นเลยนะครับพี่ซี เพราะว่าดินตรงนี้นี่มัน เป็นดิน ชันเนาะ ก็มัน ลงไปด้านล่างลงไปแล้วขุดลงไปนะครับพี่ซีปลูกนี่ก่อนจะปลูกขุดขุดลงไปโอ้โหดินเปียกเลยนะครับพี่ซี แถวนี้แหละครับพี่ซียางต้นยางช่างพงมันจะสวยเนาะ เพราะว่า มันก้อนหินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับด้านล่าง ขุดได้ หลบได้ขุดลงไปก็เจอหินก็ย้ายที่ใหม่เนาะ จากห้าห้าสามจะเหลืออยู่ สอง สามไปครับ เอฟ ซี ก็มัน มันเป็นหินเนาะ หินรองพื้นนะครับ เอฟ ซี หินมันไม่โผล่เนาะ ถ้าหินโผล่นี่มันจะ ไม่เป็นไรต้นยางพารา ถ้าหินหกก้อนหินรองพื้นนี่ กลัวมันร้อนเนาะ มันร้อนกลัวยางพาราตายนะครับพี่ซี นี่ครับบรรยากาศวิว โอ้ยสุดยอด วิวที่นี่ตรงนี้นะครับพี่ซี สุดยอดเลยนะมองเห็นไกลเนาะเห็นต้นยางเห็นที่พื้นที่ หมู่บ้านกกตูมนี่มองเห็นไกล ถ้าอยู่ที่บนหลัง ภูกระปาดอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะที่ผมขึ้นไปปลูกยางช่างพง หกร้อยกว่าต้น ตรงนั้นจะมองจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ไม่เหมือนอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี เพราะว่า มัน ต้นยางพาราเขาก็ใหญ่เนาะ ก็ดูวิวสวยไปเรื่อยนะครับพี่ นี่ เดี๋ยวทีนี้รอ พันยางนะครับพี่ซีที่ปลูก เหลือยังไม่พอนะครับพี่ซียังปลูกไม่เสร็จหมดเนาะ ก็รอนะครับพี่ซี ไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งวันไหนเนาะ เหลือประมาณ สองร้อยต้น ถ้าจะปลูกหมดตรงนี้ตรงตาม แนวหลักสักปักหลักปักหลักยางไว้นะ คาดว่าอยู่ประมาณสองร้อยเนาะ เอาครับก็ นี่ครับเพื่อ ขุดลงไปถูกหินเนาะ ก็เลยเผื่อไว้นะครับพี่ซี นี่ครับ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ